สวัสดีค่ะ มีรถ eco car 4 ประตูสภาพสวยประหยัดน้ำมันมาก ๆ ขับดีมาก ๆ ประวัติดีฟรีดาวน์มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Nissan Almera 1.2 VL เกียร์ออโต้ปี 2014 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 5,000 กว่าบาท ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้ ประหยัดน้ำมันมากๆ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ประหยัดสุดๆค่ะ น่าใช้ค่ะคันนี้ ได้รถสีขาวนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แนวสปอร์ตเลยนะคะ แอร์แบ็กค่ะ ABS กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ แอร์ดิจิตอลค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยๆแอมเชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ น่าใช้ค่ะ ประหยัดขับดีค่ะ แอร์ก็เป็นแอร์ระบบดิจิตอลด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ อุ้ยด้านหลังกว้างนะ ใครว่าอาเมล่าเล็กไม่กว้าง อันนี้กว้างมากๆเลยนะคะ นั่งสบายสุดๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ปรึกษาได้เลยค่ะ มีสปอยเลอร์หลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะ คันนี้แอร์แบ็กคู่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์1,200เบนซินค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ สภาพสวยมาก ๆ เลยค่ะคันนี้ ประหยัดเงินในกระเป๋าประหยัดค่าน้ำมันได้เยอะเลยนะคะ ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ